ライバイ baby my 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 life それならばくと踊りませんか。ライバイ baby my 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 life きっとそれは大切なこと。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เอ่อต้องเรียกว่า Events แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะแหม่ก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำการ อัดคลิปนะครับ เรียกว่าอัดรีวิว Events นะฮะบางโดริจากคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ จากที่ Events ก่อนๆหน้านี้นี่คือเราอัดจากโทรศัพท์อย่างเดียวเลยเนาะคราวนี้คือเรียกว่าเราย้ายมาที่บนคอมพิวเตอร์แล้วนะครับนะก็แน่นอนครับเราใช้แอปนะครับสอง สองอย่างต้องใช้สองโปรแกรมนะครับนะในการอัดนะครับ ก็แน่นอนครับโปรแกรมแรกก็คือไอ้โปรแกรมอะไรวะที่มีชื่อว่าสกูปตี้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ที่เป็นรูปแบบรูปหัว Android นะครับนะกับอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ โอ บี เอส ในการอัดวิดีโอในครั้งนี้นะฮะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจะใช้วิธีนี้ในการอัดแล้ว เพราะว่าจะได้คุณภาพเสียงและภาพที่ดียิ่งขึ้นนะฮะและก็ไหนๆแล้วล่ะครับนะไหนๆก็ปีใหม่แล้วเนาะปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วผมก็เลยแบบว่าขอดื้อหน่อยกันแล้วกันนะฮะอัด โฟร์ เค กันไปเลยทีเดียวนะครับ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส กันเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าเอาให้สะใจวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ความจริงตอนแรกเนี่ยคือผมจะใช้โปรแกรม <coughs> เออขออภัยโปรแกรม Action นะในการอัดวิดีโอเนาะแต่ว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรพอเปิดโปรแกรม Action ปุ๊บเนี่ยโปรแกรม Android เนี่ยจะปิดทันทีเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วยไม่ได้ครับก็เลยแบบว่าอ่ะใช้ โอ บี เอส ก็แล้วกันเนาะนะถ้าวิดีโอนี้มีปัญหาอะไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยก็แล้วกันนะวันนี้คือลองของหน่อยก็แล้วกันเนาะแล้วก็เล่น โฟร์ เค ด้วยนะครับไม่ใช่ ทู เค แล้วก็ไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ ด้วยเนาะแม่เรียกว่า ดื้อนะครับนะ <laughs> ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ต่อมาครับวันนี้วันที่ สิบ มกราคมเนาะก็วันนี้เป็นวันเกิดของหนึ่งในแอดมินประจำช่องเรานะครับใช่แล้วครับก็คือแอดเซซึนะหรือว่าแอดฮีนะนี่เองนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะไปอวยพรวันเกิดกันได้นะแต่ว่าสำหรับผมนี่ขอไม่อวยพรกันแล้วกันนะฮะข้อหาก็นั่นแหละครับอีนี้อีนี้นะฮะนะอีนี้มากเกินไปนะฮะผมก็เลยแบบงอนนะฮะไม่อวยพรซะเลยเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะเอาเป็นว่าถ้าหายอีนี้อีนี้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยอวยพรทีหลังกันแล้วกันนะครับนะ <laughs> โอเคแต่เอาเถอะนะครับเป็นแอดมินที่สายฮานะครับสายเฮฮาปาร์ตี้นะฮะและคอยป่วนชาวบ้านชาวช่องประจำช่องของเราเนาะอ่ะ ก็ข่าวๆมีแค่นี้นะครับนะ เรามาเข้าสู่การรีวิว Events ดีกว่านะ ซึ่งตอนนี้เอ่อแอดแอดบอลหรือว่าเพจถังแตกนี่เขายังไม่ได้แปล Event ล่าสุดนี้เนาะนะครับ เป็น Event พาสเทลซะด้วย ถือว่าเป็นการกลับมาของ Event พาสเทลในรอบหลายเดือนกันเลยทีเดียวนะฮะ เรียกว่าเกือบจะปีหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไปนะ แม่คิดถึงคิดถึงจริงๆเนาะอ่ะมาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยครับ มีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงนะครับ นี่เพลงนี้มีชื่อว่าอะไรวะ เอ่อ Lepid Warrior อะไรสักอย่างนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะณที่นี้ด้วยนะครับนะครับนะ ก็สามารถไปกดรับไปที่กล่องของขวัญนะ ไปเรียบร้อย โอเค อ่ะ ต่อมาครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของ เออเดี๋ยวดูก่อนนะ ก็คือเรียกว่าป้ายนะครับนะ อีจังมีตัวละครครบ ยี่สิบบาท ยี่สิบใบแล้วแหละครับนะ นี่ก็รับไปครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Events เนาะ โอเค อ่ะ คูณสองโปรตอนนี้เป็นไงบ้างครับ น่าจะยังอยู่เนาะ โอ้ อยู่อีกยาวครับ ประมาณอีกหนึ่งเดือนเต็มๆนะ ใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้นะครับนะ เอา cursor มาออกแป๊บหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ผมไม่พูดกันแล้วกันครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะ ไปเอาไปเปรียบเทียบกันเอาเองกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้เพชรผมมีอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน แล้ว เรียกว่าฟื้นๆมาแล้วเนาะ เรียกว่าฟื้นไวอยู่นะ เพิ่มอะไรเนี่ย อ๋อ เพิ่มแกะนี่เองครับ หนังสือไอเรียกว่ามุกตลกโปกฮานะครับนะ เข้ามาเฉยๆ อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ส่วนเอ่อเพลงใหม่ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อน ตอนนี้ไม่มีเพลงใหม่มานะครับ คือคือ Circle ตอนนี้ยังไม่มี new เข้ามาเนาะ โอเค ตอนนี้ยูกิยูกินะจังนะครับกำลังคุยกับลิงโกะอยู่เนาะ เออ ก็ปล่อยเขาคุยไปกันแล้วกันนะ อ่ะ เพลงใหม่นะครับพาสเทลที่ผมได้มาเมื่อกี้ ดูซิว่าความยากเป็นยังไง
バンドって
โอเคหวัดดีมายะจังนะ ยังใส่แว่นเหมือนเดิมเนาะ อ่า อันนี้เพลงของไมโกเนาะ เพราะอยู่นะ ไม่ใช่ โอเค อ่ะ เจอแล้วนี่ เพลงนี้นะครับ อ่า Red Warrior อะไรสักอย่างนะครับ แหม แต่ว่าปกเพลงนี่คือจะมาในรูปแบบของแท่งไฟแถมมีดาบนะฮะ ปักตรงกลางเวทีด้วยเนาะ ระดับความยากครับ Easy เจ็ด Normal สิบสอง Hard ยี่สิบ และ Expert ยี่สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าอันนี้จะเป็นเพลงของ Pastel Only เลยนะ ถือว่าคิดถึงคิดถึงมากเลยนะฮะ แหม เสียงน้องอามิตา น้องอายะจังกลับมาแล้วนะครับ แม่คิดถึงมากเลยเนาะลูก โอเค ก็รอเพลงเต็มนะฮะ
焼き芋買ったんだ。パス。
โอเค อ่ะ ต่อไปก็คือเรื่องของตู้กาชาครับนะ แต่ก่อนอื่นโฮโลไลท์ตอนนี้ อ่า มาผิดอันครับ ไม่ใช่จ้ะ อันนี้เข้าเว็บเลยเนาะ โอเค กลับออกกันแล้วกัน แบตเหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่รู้ว่าจะพอในการปั่น Events ในวันนี้ไหมเนี่ยเนาะ โอเค ส่วนเพลงทางด้านของน้องลาปัสตอนนี้ยังอยู่นะ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนเต็มๆเนาะ โอเค โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ครับ ต่อมาก็คือเรื่องของตู้กาชาไป โอเค ตอนนี้ตู้โคโรไลยังอยู่นะครับ จะเป็น collab รอบสองเนาะ ก็คือยูกินะกับทางด้านของโกเอ แล้วก็ทางด้านของเลนะฮะ ก็คู่กับทางด้านของซุยจังนะ ส่วนผมก็ไม่สุ่มแล้วพอ เอาแค่น้องโกเอก็พอแหละเนาะ ส่วนทางด้านของ เอ่อ นี่ครับ ตั๋วนะฮะ เรียกว่าตั๋วทองตอนนี้ผมใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เออสี่สิบใบตอนนี้คือผมใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าเสียดายที่ผมไม่ได้อัดมานะครับ คือตั้งใจจะอัดมานั่นแหละ แต่ว่า วิดีโอมันเสียนะฮะ แอปมันดื้อครับ ก็เลยแบบว่าอดเลยนะฮะ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนะ เพราะว่าก็ได้การ์ดสี่ดาวแล้วก็การ์ดห้าดาวด้วยเนาะ โอเค อ่ะ มาตู้ประจำ Events กันดีกว่านะครับ ก็ตู้นี้เป็นตู้ถาวรเนาะ จะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าจิซาโต้เท่มากเลยนะ โอเค มาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง ไป เริ่มต้นคนแรกนะครับ ก็คือทางด้านของอีฟจังนะครับ อัศวินขี่ม้าม้าขาวนะฮะ ผมขาวม้าขาวเนาะ เป็นการ์ดห้าดาวนะครับ เป็นการ์ด happy นะฮะ ความสามารถก็คือเพิ่มคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะ นี่ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นทางด้านของ โอ้ ทางด้านของอีฟจังนะฮะ กำลัง ขึ้นเสียงนะฮะ ลักษณะแล้วก็คือเหมือนแบบ เหมือนกำลังประชันอารมณ์กันอยู่นะกับตัวละครบางคนนะ ผมดูจากลักษณะหน้าตาแล้วเนี่ย ไม่น่าใช่สมาชิกของวงพาสเทลแน่นอนนะ คือแบบเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะนะ ก็ต้องดูกันเนาะอืม ตัวละครรับเชิญนะครับนะประมาณนี้ อ่ะ คนต่อมาครับก็คือจิซาโต้นะครับนี่โคตรเท่เลยเนี่ยนะ จิซาโต้นะครับถือดาบนะฮะนะ เป็นการ์ดห้าดาวเนาะการ์ดยิ้มนะ ส่วน skill ก็คือ เอ่อเพิ่ม คะแนน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็การกด bash เนี่ยก็จะกลายเป็น perfect เนาะ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะ นี่ ส่วนภาพนี้ก็นี่ครับ จิซาโต้นะครับ ที่กำลังจับมือก็น่าจะเป็นอีฟจังนะครับนะ แบบว่ามานี่เลย มาคุยกันอยู่นี้เลยนะฮะ ว่า เราต้องเราสองคนต้องมีอะไรคุยกันอย่างแน่นอนนะฮะนะ โอเค แล้วก็คนสุดท้ายครับ แม่น้องอายะจังนะฮะ คิดถึงคิดถึงนะฮะ Events นี้น้องไม่ได้เป็นใบ้แล้วนะครับนะ น้องพูดได้แล้วนะจ๊ะ ก็เป็นการ์ดสีดาวการ์ดยิ้มเช่นเคยเนาะ ความสามารถ skill ก็คือ ถ้าเราแบบเอ่อคะแนนมากกว่า หกร้อย หน่วยเนี่ย ก็จะเป็นการ boost คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาที แต่ว่าถ้าเลือดของเราเนี่ยน้อยกว่า หกร้อย หน่วยเนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดให้ ห้าร้อย หน่วยนะครับ นี่ ก็น้องอายะจันนะฮะก็ถือไม้นะครับนะ วงดุริยางค์อะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่สิ เรียกว่าเป็นถือธง เออ ถือธงเนาะ ประมาณนี้ เออ ชุดสีฟ้าซะด้วยนะครับ ส่วนภาพนี้ อืม น้องอายะจังกำลังปลอบใครสักคนนะฮะ ไม่ใช่น้องโทโมริแน่นอนอ่ะ ไม่น่าใช่อ่ะ หรือว่าใช่วะ <laughs> ก็ต้องดูกันไป แต่หน้าก็ อืม ก็ไปดูกันเอาเองกันแล้วกันนะฮะ แต่ไม่น่าใช่โทโมรินะ เพราะโทโมริตอนนี้ก็เป็นคนที่ ถือว่าน่าชื่นชม แล้วตอนนี้เป็นหัวหน้าทีมวงไมโกไปแล้วเนาะ คงไม่ได้มานั่งร้องไห้แบบนี้หรอก แล้วให้น้องอายะจังมาปลอบหรอกใช่ไหมลูก <laughs> นะ โอเค ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะสำหรับตู้กาชาเป็นการ์ด ไม่ limited เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้นะครับนะ แต่ถ้าใครแบบเห็นแล้ว อุ้ยจิซาโต้โคตรหล่อก็จัดไปนะครับนะ โอเค มาชุด นี่ก็จะเป็นทางด้านของน้องอีฟจังนะครับ ก็จะประมาณนี้ชุดกับหน้าตาเข้ากันอยู่นะ
レッスンは大変ですね。
อ่ะ ลืมเอา ยู ไอออกครับ
でも、
ขออภัยด้วย
得るものがたくさんです。
มาคนสองครับจิซาโต้ครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ
パスパルはみんな仲良しなんですよ。
เออ มาและคนสุดท้ายครับก็คือน้องอายะจังนะครับ นี่ก็จะดูไม่เข้ากันสักนิดนึงนะครับ
ファッション誌を撮影したんだ。
เพราะว่า เสื้อเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าผสมขาวเนาะแต่ว่าน้องเนี่ยจะเป็นแบบสายพาสเทลอะสายแบบซากุระสีชมพูมุ้งมิ้งนะฮะเออ
冬物コーデ可愛かったな。
ก็จะประมาณนี้
うんうん
แต่น้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะฮะ
新しいダンス覚えなくちゃ。
เออคิดถึงน้องอายะนะ <laughs> ประมาณนี้ครับ โอเคตู้กาชาก็จะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเนาะโอเค ประมาณนี้ ก็มีเวลาทั้งหมดเท่าไหร่วะ สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด วัน สรุปว่า Events นี้มีทั้งหมด เก้า วัน โอเค รับทราบโดยทั่วกันนะ อ่ะ ต่อไปก็คือเรื่องของ
雪まつりのロケがあるんだって。
รายละเอียดของ Events ครับ อ่ะ ไปเลยฮีนะแกไม่เกี่ยว Events ครั้งนี้นะครับจะจบวันที่ สิบเก้า มกราคมเนาะ เวลา เก้า วันนะสำหรับ Events ในครั้งนี้นะ อ่ะ มาดูกันครับว่าของรางวัลมีอะไรกันบ้าง มาลากกันเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค ถ้าเราเก็บอ่าแต้มครบ สามหมื่น นะฮะ เราก็จะได้การ์ดเป็นน้องมายะจังเป็นการ์ดพระจันทร์เนาะ เอาไปเล่นกันฟรีๆนะ แล้วถ้าเราเก็บแต้มครบ ห้าหมื่น นะ ก็จะได้เป็นสติกเกอร์นะครับ น้องอายะจังถือธงนะฮะ เอาไปสแปมกันเต็มๆเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราเก็บเอ่อแต้มครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะ ก็จะเป็นการ์ดน้องฮีนะจังนะครับ เป็นการ์ดสามดาวเนาะ เอาไปเล่นกันฟรีๆเลยนะครับ โอเค ทำไมต้องเป็นฮีนะด้วยวะเนี่ย <laughs> แกล้งน้องหน่อย อ่ะ มาครับ ทางด้านของการ์ดนะฮะ ฝั่งของด้านของฮีนะจังนะครับนะ เป็นการ์ดพระจันทร์เนาะสามดาวนะครับ skill ก็คือเพิ่มคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาที แล้วก็ เอ่อเพิ่มเลือดให้อีก สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ นี่ ส่วนภาพนี้ โอ้ ก็จะเป็นทางด้านของน้องฮีนะจังนะฮะ เรียกว่าโชว์ดาบนะครับ เตรียมจะไปฟันใครสักคนหนึ่งนะฮะนะ แต่ก็ไม่กลัวครับนะ แม่เดี๋ยวผมจัดปืนสักสักเม็ดหนึ่งให้กันแล้วกันนะฮะนะ ไม่กลัวฮีนะหรอก <laughs> แหมฮิอินะเหรอ หรือว่าจะสู้กับแอด ลิงโกะฮะแหมอ่ะเล่นกันนะครับ เล่นกันระหว่างแอดมินด้วยกันเนาะโอเค ประมาณนี้นะฮะนะแหมกลัวซะที่ไหนละนะ ส่วนภาพนี้ก็ทางด้านของฮีนะกำลังปรึกษากับ น่าจะเป็นมายะนะครับนะ มายะใส่แว่นอยู่แล้วเนาะพร้อมกับถือสมาร์ทโฟนนะครับกำลังดูอะไรสักอย่างนะฮะแผนที่หรือเปล่าวะ เออ ประมาณนี้ อ่ะและคนสุดท้ายครับก็คือทางด้านของมายะจังนะครับสองดาวเป็นการ์ดพระจันทร์เนาะ skill ก็คือการกด Great จะกลายเป็น Perfect และเพิ่มคะแนนอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาทีนะนี่ส่วนชุดก็ไม่ต่างกันนะ ส่วนที่เหมือนกันก็คือว่าถือดาบอีกแล้วนะครับท่าน <laughs> ประมาณนี้นะ ออกคล้ายๆกับชุดอัศวินอะไรประมาณนี้แหละเนาะสำหรับชุดกาชาในครั้งนี้นะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นภารกิจนะครับนะ ก็ถ้าทำแล้วเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเนาะอย่างเช่นพวก เอ่อเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่ะนี่ไม่ใช่ลืม นี่ครับ ก็จะได้พวก ตั๋วในการอัปเกรดกระป๋องไฟใหญ่คุกกี้นะครับนะ เอ่อทางด้านของ เหรียญนะครับเงินนะฮะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็จะเป็นป้ายนะครับ นี่ก็ถ้าเราทำภารกิจครบ สิบภารกิจนะ โอเค อ่ะประมาณนี้จ้า ส่วนอันนี้แต้มก็สามารถเอามาแลกกันได้นะครับ นี่ของก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ สวยนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ตั๋วอัพ skill แล้วก็พวกเงินแล้วก็วัตถุดิบอะไรประมาณนี้นี่แหละนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ หมดแล้ว มีแค่นี้นี่แหละครับ
最高のライブにしようね。
แม่ชุดว่ายน้ำของอายะจังก็ยัง number one เหมือนเดิมนะ เอาแหละต่อไปก็คือทางด้านของการจัดทีมครับ Events ในครั้งนี้นะครับจะเป็น Event Pastel Only นะฮะในรอบหลายเดือนกันเลยทีเดียวเนาะก็แน่นอนครับห้าดาวนะฮะก็จะเป็นทางด้านของน้องอีฟจังนะ ส่วนสี่ดาวก็จะมีกิซาโต้นะกิซาโต้จัง อายะจัง แล้วก็ทางด้านของฮีนะจังนะครับนะส่วนมายะอันนี้น่าสงสารหน่อยนะครับ ผมไม่มีการ์ดสี่ดาวและห้าดาวเลยเนาะสำหรับการ์ดยิ้มก็เอาการ์ดสามดาวไปก็แล้วกันนะครับนะมายะจังก็คงไม่ต้องไม่ต้องน้อยใจนะฮะนะ <laughs> แต่ Event ครั้งนี้เนี่ยผมอาจจะเน้นการ์ดน้องอายะจังเลยนะ เพราะว่าคือคิดถึงน้องอะเนาะหายไปนานมากนะ Event พาสเทลแบบแบบเนี้ยผมก็เลยแบบว่า Event เนี้ยใช้การ์ดน้องอายะจังยาวๆเลยนะครับ อาจจะมีสลับใช้อีฟจังบ้างนะ แต่ว่าก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องอายะจังนี่แหละนะครับนะเออส่วนอีนะก็ช่างมันกันแล้วกันครับ <laughs> แกงแกงแอดอีนะอีกแล้วนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับเป็นการ์ดยิ้มนะ Event นี้
寒いけどレッスンしてるとすぐ暑
โอเค อ่ะก็รีวิว Event ก็คงจะมีเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะครับนะอ๋อแล้วก็ตอนนี้ เอ่อแข่งขันนะครับทางด้านของ BanG Dream Girls Band ครับครั้งที่ห้าตัวนี้กลับมาแล้วนะครับนะก็ตอนนี้รายละเอียดข่าวคราวเริ่มมาแล้วแหละครับนี่ประมาณนี้ก็ใครสนใจก็อ่านกันได้นะครับใครอยู่ญี่ปุ่นก็ไปลงแข่งกันได้นะครับนะเพราะว่าเขาจะแข่งรอบ final ในงานครบรอบเจ็ดปีบังโดรินะครับนี่ภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยอ่านไม่ออกครับน้ำตาจะไหลประมาณนี้อ่ะแหมอ่ะถ้ามีอะไรเด้งขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือผมอาจจะคอมนะพอดีเอาลุกมันเด้งขึ้นมาครับใน Windows สิบเอ็ด เนาะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปรีวิว Events ในครั้งนี้นะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปนะครับนะโอ้ลืมบอกไปแอดนานามิไม่ว่านะครับผมก็เลยต้องมารับหน้าที่แทนในการอัดคลิปนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะครับตอนนี้กับผมกิฟซากุระเนเนะนะหรือว่าแอดลิงโกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Do I in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストへ。